สวัสดีครับพี่ๆนะชาว YouTube ครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวไทยบ้านและไทยซิ่งครับ มากันไถนาครับ เสียง บาดหูเหลือเกินครับพี่น้อง อาจจะการทำนาหยอดนะครับ ก็ดินก็ พอเหมาะพอควรครับ วันนี้ก็วันที่ 29 เมษายนก็พร้อมนะครับกับการหยอดนาข้าว ตอนนี้ก็เขาก็ทยอยหยอดกันแล้วครับ มากันสองคันครับก็ ไถปั่น วิ่งทั้งวันนะ ครับ ก็รับจ้างเขาไป ทุกวันครับ ทีมงานเราก็ผู้บ่าวครับหมดเลย เนี่ยครับพี่น้องวิ่งแบบนิ่มๆครับ ทั้งวิ่งเร็วครับ ดินก็สม่ำเสมอดีครับ ถ้าดินมันชื้นกว่านี้ก็วิ่งเร็วครับ วิ่งช้าไม่ได้ครับมันมีร่องครับพี่น้อง โอ้เสียง ไม่ได้หยอดน้ำมัน ก็ไม่รู้ครับ ก็ วิธีการไถก็เก็บมุมแล้วก็ ถูใส่ด้านมุมด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่เก็บมุมได้เยอะครับพี่น้องครับ ดันดินใส่เล็กน้อยครับ แล้วก็ก่อนจะปั่นนี้เขาก็ต้องดันดินครับเพราะว่ามุมมันต่ำนะพี่น้องนะ ด้านนั้น36ครับ ด้านนี้ก็40นะพี่น้อง ก็วิ่งนาแปลงใหญ่ครับแยกกันไถแล้ว ถ้าวิ่งคนเดียวนี้คงเหงาตายครับ สวัสดีครับพี่ๆนะชาว YouTube ครับ ช่องผู้บ่าวไทยบ้านรถไถซิ่งนะพี่น้องนะ จากทีมงานแล้วครับวันนี้ก็ได้มา2คันนะพี่น้อง นนนะครับอีกคันหนึ่งก็ไถนา ตีคู่กันไปครับพี่น้องครับ สงสัยคันนี้ไม่ได้หยอดน้ำมันเครื่องนะพี่น้องนะ ลองเหมือนว่าหิวข้าวจัง ก็ไถได้ดีครับ L40 นี้ก็ เป็นฝากอีกตัวครับ พรุ่งนี้เขาก็จะทำกัน หยอดนะครับหยอดนาข้าวแห้งครับพี่น้อง ฝากกันชมดูต่อไปครับ พี่น้องก็ขอมาชมกันต่อครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ รถไถคันนี้ น่าจะไม่ค่อยออกงานเท่าไหร่ก็เลย ไม่ได้อัดจาระบีหรือว่า หยดน้ำมันเครื่อง มันก็เหล็กถูกันนะพี่น้องนะ มีเสียงรบกวนเล็กน้อยครับ ช่วงฤดูการทำนาก็มาถึงครับก็เลยมีการกบตอฟางรอบที่2ครับ ก็ต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นการปั่นนาครับของเจ้านี้นะครับ โดยประมาณ10ไร่นะพี่น้องนะ2คันครับวันนี้ โอ้เจ้าตัว40กับ36มาร่วมด้วยช่วยกันครับแต่ ไถคนละที่นะพี่น้องคนละแปลงครับ เราดูกันต่อไปพี่น้องนะ ครับพี่น้องชมกันต่อครับ ดินแถวนี้ก็ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวครับพี่เนี่ย ดินทรายครับ ผสมกับดินดะครับ ก็ไถเข้าดีอยู่ครับ เพราะว่าไถรอบ2แล้ว ตอนไถรอบแรกนี้ไอ้เจ้าตัวฟอร์ดมาไถครับก็เลย ไถไม่สวยไม่เท่าไหร่ก็ครับ ก็คันนี้ครับผมออกงานอยู่ประจำแล้วก็ผมลงคลิปได้ประจำครับ นี่ครับพี่น้องนี่นะ ฝุ่นเยอะนะพี่น้องนะ เยอะจนรถก็หายครับ ควันเยอะครับ พอดินมีความชื้นก็ถ้าเราหยดเข้าไปแล้วก็ข้าวจะงอกดีนะครับ ถ้าไม่มีเลยก็ ออกมาก็ไม่เต็ม 100% ครับอาจจะ 70-60% ครับ ถ้ามีความชื้นเล็กน้อยขนาดนี้ก็ 80% ขึ้นครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ 90% ถึง 100 ครับ ถ้า100นี้ บอกว่าเลย ถ้าหยดยังไงก็ขึ้นครับ ประมาณ 70นะพี่น้องนะ ควันเยอะครับ มาไถกัน2คันครับ โน่นครับอีกคันหนึ่งก็ วิ่งคนละแปลงครับ ถ้าวิ่งแปลงเดียว ก็วิ่งครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูครับว่าวิ่งแปลงเดียวแล้วเป็นยังไง นี่ครับการทำงาน การทำนาพี่น้องนะ เอาเจ้าตัว36มาไถนาก็ไถดีครับ ถ้าเป็น50แล้วก็ยิ่งดีหนักครับพอไถเข้าได้ลึกครับ แล้วก็ผมก็ชอบด้วยครับ ฝากการติดตามนะครับ ช่องผมก็ไม่ได้ดังอะไรครับ ไถปั่นครับ คู่ละ500ครับพี่น้องครับ ไถปั่นครับ ไถอย่างเดียวก็แถวนี้อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นี้ ก็ไร่ละ200ครับไถน้ำมันถูกครับลงครับพี่น้องครับ ถ้าปั่นก็300ครับ แต่ถ้าคู่ก็คู่ละ500นะพี่น้องครับ คู่ต่อไร่ครับ
ไลฟ์สดนะแม่ พร้อมบ่พร้อม
ลง YouTube ครับ
ไม่ ต้องการ
ครับพี่น้องก็
ไถหน้าปักหน้าเบาะเด้อ
มาไถนา
เออ
10 กว่าไร่นะพี่น้องนะวันนี้ก็ มาส่งกันมากัน2คันครับวันนี้ ก็พามาชมกันต่อครับพี่น้อง ก็นาแปลงนี้ก็วิ่ง2คันครับ ก็มารับจ้างไถนาด้วยกันนะพี่น้องนะ คนละเที่ยวครับ ก็ตัว3608กับ4018ครับ วิ่ง2คันครับ จากทีมงานเราครับ ดูกันต่อพี่น้อง เก็บมุมครับ ก็ไถมากันทั้งวันครับวันนี้ก็ไปด้วยกันแบบทีมงานครับ เพราะนั้นก็รถจากทีมงานครับผู้บ่าวไทยบ้านเหมือนกันนะพี่น้องนะ ฝากการติดตามด้วยครับ ไถปั่นคู่500นะพี่น้องครับ ก็มีงานก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับ ไปกันทั้งวันแล้ววันนี้ก็ไถปั่นด้วยครับ ก็เสร็จแล้วพี่น้องงานนี้ก็ มาวิ่งกัน2 คันครับ มาทุกวัน
มันมือเก็บมือ
ครับพี่น้องเสร็จงานแล้วครับ กลับบ้านครับวันนี้ก็ โอเคครับ
จอดก่อนใจเย็น